ไปกันเลยโตเกียว ร้านชื่ออะไรคะ
เมนชิราชิ
เมนชิราชิอุด้งไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับพอดีมีเพื่อนแนะนำบอกว่าอยากกินมันอยู่แถวฮาราจูกุ
อืม
ก็เลยแวะมาตอนนี้รอประมาณยี่สิบห้านาทีได้ละ
อยู่หน้าร้านอีกประมาณสามสิบคน
อืม เออหน้าร้านอีกสามสิบคนนะก็ดังอยู่ดังอยู่เดี๋ยวเปิด
เราก็จะรอต่ออย่างไม่ย่อท้อนะคะ
<laughs> สิริเวลารวมนะครับห้าสิบนาที นะครับมาถึงนี่ตรงนี้สั่งมาเป็นอันนี้ฮะคาโบนาร่าหนึ่งชามนะครับอันเห็นพี่กวงบอกเป็น signature แล้วก็พี่จอยเนี่ยเขาสั่งเป็นตัวอุด้งเย็นชิมนะครับให้ดูว่าคุ้มค่ากับห้าสิบนาทีไหมนะฮะซึ่งจริงๆก็สั่งท็อปปิ้งไปเพิ่มนะครับมีนี่เมนไทโกะหนึ่งอันหอมชีสมากๆไข่อย่างนี้ โอ้ย นัวชีสนัวไข่
คนละสองไง ลองลองสอง feel แบบบะหมี่เย็นแต่ว่า
ใส่เมนไทโกะเพิ่ม
อู้แต่งานแล้วหอมหอม
แล้วเมนไทโกะอร่อยไอ้ตรงเนี้ยเขาว่าอร่อยแล้วนะแต่ว่ามันอร่อยแบบคาโบนาร่ามันก็จะมันๆครีมครีมใช่ไหมซอสอันนี้ครับเขาบอกว่า original hot sauce ฮาราจูกุของเขามาลอง อืมกลิ่นเผ็ดทิ่มขึ้นมาเลยฮะ อืมซอสพริกแบบเผ็ดแหลมๆอ่ะเผ็ดเครื่องเทศเครื่องเทศ feel คล้ายๆแบบทาบาสโก้เปรี้ยวๆนิด
แล้วมันเข้ากับคาโบนาร่าไหมอะ
ๆก็มันแก้เลี่ยนได้ ผมว่านะเมนไทโกะดีสุดนี่สั่งท็อปปิ้งมันหวานทอดพ่อจอคะมันหวานเป็นไงบ้าง
อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ แต่เราต้องระวังเพราะมันร้อนมาก
<laughs> ใช่ใช่ที่ของทอดที่นี่ทอดใหม่
แต่อร่อยมากจริงอร่อยแบบอย่าซูมเข้ามาใกล้เดี๋ยวเห็นความอร่อย
<laughs> เดี๋ยวเห็นความอร่อยในปาก
เฮ้ยอร่อยอร่อยอร่อยหวานหวานหวานเวอร์เหมือนไอสเปิร์มปลาเลยอะ
ที่ลาโกะป่ะ
มันชื่อลาโกะ
สเปิร์มปลาทอด
อ๋อเพื่อนจะสั่งเมนไทโกะนะครับจะสั่งไข่ได้สเปิร์มนะ ก็เลยชิราโกะแทนไม่เป็นไรครับพอดีว่าผมทานได้ โชคดีนะที่นี่มีซอสคนไทยติดซอสอย่างเรา อุ้ย ชอบไหนมากกว่ากันคะ
มันคนละแบบอะ
คนละแบบนะซึ่งเมนูเขามีอีกเพียบนะครับมีเพียบก็ใครมาฮาราจูกุก็ลองดูครับ วันนี้ตามรอยน้องเตยมานะครับก็น้องเตยบอกว่าเวลาน้องเตยมาชิบูย่าเนี่ยครับเขาจะมากินข้าวผัดปูทุกครั้ง
เตยไหนคะ
เตยเตยพี่ปั๊บอะครับ
อ๋อแล้วก็มีน้องคนไหนใช่ไหมคะ
อืม ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นพอดีเดินผ่านแบบ ผ่านเลยอ่ะก็เลยเอ้ยลองดูดีกว่าครับมันชื่อร้านว่าอะไรนะคานิซียะ ดูเป็นข้าวผัดปูที่น่ากินดีนะ
จะอยู่ตรงที่สมมติว่าเรา search ยากินิคุไลท์
อือหือ
ที่ชิบูย่าก็ได้
แล้วเราเข้ายากินิคุไล
แล้วเราก็กดลิฟต์ กดลิฟต์ขึ้นมาชั้นสามก็จะเจอร้านเลย
เออมาแล้วครับอิตาดากิมา
ของพี่นัทเป็นข้าวผัด
ข้าวผัดปูนะครับประมาณพัน สามร้อยเยน
ขอพริกน้ำปลาเขาแล้วแหละแต่เขาไม่ให้
ไม่มีไม่มี เค็มแฮะหวานหวานปูหน่อย
น้ำก็เค็มๆนะ
ซึ่งราคานี้ก็จะมีซุปนะมาให้นะครับซึ่งเป็นซุปที่มีขาปูมาด้วยหลักๆทั้งร้านมีแค่นี้เลยข้าวผัดปูอาจจะมีแบบไก่ทอดบ้างแต่เครื่องเคียงบ้างหลักๆแต่เสียงกระทะตะหลิวนี่คือดังตลอดเวลานะครับเพราะที่นี่คือข้าวผัดปูครับ อืมข้าวเที่ยวข้าวผัดไทยชอบไหนมากกว่ากันมาชิมนี้
อันนี้หอมกว่า
หอมกว่าเหรอ
อืม
เสียงกระทะดังตลอดเวลานะฮะ
อันนี้มันเหมือน ข้าวผัดไข่ที่มีปูอยู่ข้างบน
ข้าวผัดไข่ที่มีปูโปะแต่ผมชอบอันนี้มากกว่าอันนี้มันนวลกว่าหอมไข่หวานไข่อะไรเงี้ยชอบแบบจีนๆไทยๆแบบบ้านเรามากกว่าเนาะ
ก็อาจจะชอบข้าวผัดที่มันร่วนกว่านี้ปะ
อืม
อย่างที่บอกเนาะของคนอื่นมักจะอร่อยกว่าของเราเนาะ
ปูเขาเย็นอะแล้ว ข้าวมันร้อนแล้วแบบปูมันเย็นนะมันก็เลยเดี๋ยวพี่จริงๆปูมันควรร้อนไปด้วยวะ มันแปลกๆเอาให้ได้ไหม
จริงๆของคนอื่นมักจะอร่อยของตัวเอง
ใช่ ครับ
อันนี้หอมกว่า
งั้นต่อไปเวลาเราสั่งอาหารเนี่ยต้องสั่งให้เธอเธอสั่งให้ฉัน
อืม
สรุปก็แย่งกันกินเหมือนเดิมอยู่ดีแต่นี่คือการ ถามคำสุดท้ายครับร้านนี้จะมีซ้ำหรือไม่ครับ
จำน่าจะกินแต่อันนี้
อ๋อเพราะจริงๆตะกี้ผมเห็นว่ามีราเมงด้วยแต่กลัวจะกินไม่หมดนะฮะก็เลยไม่ได้สั่งไว้เพราะราเมงหน้าตาดีเหมือนกัน
อืม แต่ในร้านนี้ทุกคนไม่มีใครสั่งราเมงเลยนะ
ไม่กินเร็วด้วยคนข้างๆกินเสร็จแล้วนะ วันก่อนมาร้านเครื่องดนตรีแถวนี้ครับแล้วก็เห็นเจ้าร้านนี้ครับร้านพิปเปอร์แดนครับซินหนึ่งเก้าเจ็ดสองนะฮะ เห็นว่าเป็นเฮอร์ชี่นะครับแล้วก็ถูกหลอกโดยง่ายดายนะครับแล้วก็อยากลองปกติเนี่ยไม่เคยทานเครปเย็นเลยนะฮะ นี่ ก็โอเคนะอันนี้เป็นครีมอ่ะไม่ใช่ไอติมเป็นครีมช็อกโกแลตไอตัวเนี้ยมีไอติมไอตัวเนี้ยไม่มีไอติมจะใส่อะไรแทนไม่รู้
ก็คือเป็นครีมช็อกโกแลตนั่นแหละ
อืมแล้วก็มาเครปเย็นนะครับก็อร่อยดี เมนูเด็กอ้วนคนหนึ่ง ไม่ค่อยช็อกโกแลตอะเหมือนพอเป็นช็อกโกแลตปุ๊บก็เลยซื้อ
มันมีเม็ดเฮอร์ชี่อยู่ข้างใน
มีเหรอ
ข้างล่าง
อ๋อ ยังกินไม่ถึงอ่ะเป็นห้างการตลาดนะเริ่มอร่อยอ่ะมันกรอบกว่าที่คิดอ่ะถ้าเครปเย็นจริงๆมันต้องนุ่มๆใช่ป่ะมันกรอบๆอยู่เหมือนกันอ่ะ
ๆเต็มสิบให้กี่คะแนน
เจ็ดก็พอ
ทำไมอ่ะ
ครีมมันเยอะไปหน่อยอ่ะอันนี้ก็ครีม
ต้องกินพร้อมแป้งสิอย่ากินเดี่ยวๆสิ
วิปครีมใช่ป่ะ นี่ก็ครีมช็อกโกแลตผมอยากกินอย่างอื่นมากกว่าเป็นเม็ดเป็นช็อกโกแลตเป็นเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
กินไปเถอะ
ปากบอกกี่คะแนนนะแต่ตอนกินดูมีความสุขมาก
อืมเจ็ดไม่จริง
เฮ้ย กินโดนเม็ดๆแล้วโอเคแปดแต้ม
เออ <laughs>
ที่นี่คือเอบิรามุมารุป่ะ
เอบิมารุราเมงใช่ครับ
เออ ครับผม
เป็นร้านที่แบบว่าผมมาโตเกียวหลังๆเนี่ยต้องมาอย่างน้อยสักสองครั้งต่อรอบครั้งแรกที่ผมมาผมมาตอนประมาณบ่ายโมงใช่ป่ะก็ลองกินไอ้เชี่ยอร่อยมาก แล้วก็ไปดูคอนเสิร์ตแคปตันจบคอนเสิร์ตปุ๊บพาเพื่อนมากินอีกสี่คน
อ่า
พนักงานเจ้าของร้านถึงหันมาถามว่าเอ๊ะอยู่เพิ่งมาตอนบ่ายนี่มาอีกแล้วเหรอ
ครับ
ก็ครับอร่อยมาก
ซึ่งเดี๋ยววันนี้เข้าไปเจ้าของร้านจำได้เฮ้ยอยู่มาอีกแล้ว
ไม่น่าจำได้หรอกไม่น่าจำได้หรอก
<laughs> ซึ่งราเมงที่นี่นะครับก็คือราเมงล็อบสเตอร์
เมนูหลักก็จะเป็น lobster
วันนี้เห็นว่ามี special เป็น oyster ด้วย
ใช่ เมนู special สำหรับวันนี้เป็น salted oyster ramen ก็เป็น หอยนางรมชิโอะเป็นแบบอ่าเกลือซุปเกลือใส่ยูสุ
อ่าชิโอก็ซุปเกลือ อืม โอเค
ซันโช
อ่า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 
อ่าก็น่าลองนะ
ว่ากัน
อืมครับ
ผมกิน original ก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
อ่าแต่ควรควรจะลองก่อนถ้ามาครั้งแรกควรจะลอง original ก่อนโวล็อบสเตอร์ราเมง
โอเคครับ อ่ะ
อ่า
อันนี้เขาให้นะครับเป็น appetizer นะครับตอนนี้หน้าผมขาวมากส่วนหน้าพี่พวงมืดมาก อืม
หอมพริกไทยนะ
มันมีอะไรท้ายตอนท้ายอ่ะที่เป็น spice อันนึงแล้วส่วนอันนี้ก็คือ
ไทยแดง กุ้ง
จ้ะ
อาฮิโจ
จริงๆมันก็อันนี้เป็นอาหารแบบแนวแบบยุโรปเหมือนกันนะตัวเนี้ย ขนมปังแม่งกรอบจริงๆคราวที่แล้วกินอันนี้ป่ะ
กินเป็น appetizer แบบเล็กๆเฉยๆนะอร่อยดี แต่ร้อนมากเลยนะ
ร้อนมากเลยเหรอเอ้ยแต่พอตอนที่เสิร์ฟมาตะกี้มันปุดๆๆเลยนะหน้าตาแปลกมากราเมงพี่จอยอ่ะเป็นราเมงหอยนางรมนะฮะ
เนี่ยมันมี step ในการกินนะพี่นะคือกินแบบธรรมดาก่อนยังไม่ต้องคลุกกินไปสักพักหนึ่งแล้วค่อยเอา
ครับ
sour cream มาคลุกมันก็จะมีแบบความแบบ
อืม ไอครีมครีมเนี่ยเหรอ
creamy อีกแบบหนึ่งเป็น sour cream
ไอ ครีมตัวนี้อ๋อเป็น sour cream
ใช่อันนี้ก็เป็นจานเอาไว้ใส่กุ้ง
โอเคครับ
โอเคครับแล้วก็
พี่กวงนะครับบอกไว้เลยนะครับว่าให้ใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยเพราะเลอะแน่
อ่ะ พี่ มึงไม่รอดแน่
ไม่รอดเลยเหรอ
ดูจากการแบบปกติ
ขออนุญาตลองครับ โอ้ คือเคยกินราเมงซุปกุ้งแหละแต่ว่าอันนี้มันไม่กุ้งขนาดนั้นอ่ะ
ไม่กุ้งขนาดนั้นแล้วก็ความแบบญี่ปุ่นเยอะอยู่
อืม มันมันพอดีอ่ะ
เออเป็นแบบผสมแบบ French ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ซึ่งบางคนอาจจะชอบแบบกุ้งกุ้งนะแต่ว่าอันนี้มันแบบไม่ขนาดนั้นว่ะ กำลังดี ฟังทางหอยเป็นไงบ้างคะ
แปลกดีค่ะเกิดมาเพิ่งเคยกิน
ราเมงหอยเนาะ
อ๋อ
ซึ่งเขาก็มีพริกอันนี้มาให้เพิ่มเติมนะสำหรับตัวนี้ไม่ใช่ไม่รู้เป็นพริกมันเป็นเครื่องอะไรสักอย่าง
มีพริกเหมือนพริกพริกเสฉวนแล้วก็มีพริกคล้ายๆเหมือนผงกะหรี่ แล้วก็พริกไทย
อืม
แต่ว่าคุณกินไปก่อนอย่าเพิ่งปรุงอย่าเพิ่งปรุงอย่าเพิ่งปรุง
อืม เหรอไม่ให้ปรุงอ่ะได้ได้ได้
กินไปก่อนแล้วกินสักพักแล้วก็เดี๋ยวคนค่อยเอา sour cream มาคลุกในนี้
เฮ้ยผมสักพักละ
มันก็จะเป็นอีกรสหนึ่ง
ถ้าปล่อยกินสักพักจะหมดแล้วนะ
<laughs> อ่าถ้าแบบว่า
คือ คือปริมาณมันไม่ได้ไม่ได้เยอะมากอะ
มาดูกันว่าพี่แนทจะรอดไหมวันนี้
ทำไมต้องออกมานะ
แกะงี้
อ๋อ
ตอนนี้ผลจากการยืนรอนานนิ้วชาไปหมดแล้วเนี่ย
อืม
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะกับสิบองศา กุ้ง
เมื่อกี้ล้างมือในห้องน้ำน้ำเย็นเจี๊ยบเลย
เฮ้ย คลุกแล้วนะ
อ่าอ่าลองคลุกดู
แล้วขนมปังก็ลงไปแช่เลยเหรอ
ใช่ก็กินขนมปังได้
ความเข้มข้นเหมือนข้าวซอย
อืมพี่จอยชิมยัง
ยังเลย
เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมคนญี่ปุ่นเขาชอบกินข้าวซอยกันก็ชอบพริกอันนี้น่าสนใจพริกน้ำมันแบบนี้นะ
ลองลองลอง
ไม่เผ็ดเลยแค่หอม
ไม่เผ็ดเลยเหรอ ไม่เผ็ดเลยแค่หอมๆแต่มันซุปน้อยจริงอ่ะสำหรับคนแบบชอบซดอย่างเรามันแบบไม่ได้ว่ะ
แต่มันเข้มข้นจนไม่ควรซดซุป
เอ่อครับมันเข้าใจแหละคนกว่านี้คือมันคงต้องใช้กุ้งเยอะมาก หอมๆไม่เผ็ดจริงๆด้วยพี่กุ้งครับปกติเนี่ยอันนี้ที่เราสั่งก็คือมันแบบสั่งแบบกุ้งล็อบสเตอร์ทั้งตัวใช่ป่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดแบบปกติอ่ะคือจะเป็นแค่ซุปกุ้งเฉยๆใช่ป่ะ
ใช่
ซึ่งจากนั้นซุปมันจะน้อยเท่านี้ป่ะ
เหมือนกันเท่ากัน
ซึ่งจริงผมว่าก็ ไม่ต้องมีกุ้งก็ได้นะเรากินแค่ซุปกุ้งก็พอแล้ว
ครั้งแรกอยากให้ลองเพราะครั้งที่สองผมก็ไม่สั่งล็อบสเตอร์นะอันนี้รู้สึกแบบก็คิดถึงอยากกินอีก
อืม อืมอืมก็สั่งธรรมดาเหรอ
แล้วเนื้อมันก็อร่อยอยู่นะ
อืม
คือล็อบสเตอร์มันอร่อยอยู่แล้วแหละแต่ว่าแค่รู้สึกว่าก็
ความสุกกำลังดีเนื้อไม่ได้แห้ง
ล็อบสเตอร์เนี่ยประมาณเกือบเกือบหกพันเยนแต่ถ้าไม่มีก็ราคาปกติเลยพี่กวงแข็งแกร่งนะครับพี่กวงสั่งริซอตโต้มาเพิ่มครับซึ่งเจ๋งดีนะริซอตโต้ที่นี่เขาให้เราเอาน้ำซุปของเราเนี่ยราดลงไปเอง
ใช้ปลาหน่อย
ใช่
ถ้าเกิดเรากินจนหมดแล้วแล้วน้ำซุปหมดอะทำไงวะ
เขาก็จะไม่ให้แดก
อะไรวะ
เขาเขียนไว้เขียนเขียนไว้อยู่แล้วว่าแบบว่า
อืม
ให้เหลือไว้หน่อย
ถ้าจะสั่งอันนี้ให้เหลือซุปไว้ด้วยนะครับอะไรอย่างนี้
นี่ทำให้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องให้เราทำ
ก็จะเป็นซุปที่เรา เราชอบไงนึกออกไหม
อืมที่เราปรุงเนี่ย
อย่างซุป ซุปคุณก็จะใส่มีแบบผงกะหรี่เข้าไปนิดนึงใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
อ่าคุณกินริซอตโต้ต่อก็จะเป็นแบบที่คุณชอบ
หนาวจนไม่ไหววันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าหนาวประมาณสิบ
น่าจะต่ำกว่านั้นไหม
เมื่อเช้าเปิดมาดูคือคือสิบนะแต่ว่าเราว่าที่วันนี้ลมแรง อันนี้คือเป็นริซอตโต้
ข้าวไข่ชีสกุ้งอารมณ์เหมือนเรากินข้าวต้มตอนสุดท้าย กินเค
เหมือนซึเคเมงที่ที่ที่เราเอามาใส่ริซอตโต้อันนั้น
ใช่ เหมือนฟูจิยามะโกโก้นะครับแต่ว่า
แต่อันนี้มันไม่มีหรอก
หอมชีสกว่า
อืมเต็มสิบให้กี่คะแนนตัวโฮล็อบสเตอร์
อืม อร่อยก็ต้องให้เก้าป่ะ
นี่
เก้าเลยเหรอ
ตัวที่แกะมาให้แล้วอะดีแต่ตัวที่มันติดอยู่กับกุ้งอย่างเงี้ยมันแกะยากเพราะว่ามันโดนความร้อนโดนอะไรด้วยมันถึงเวลาปุ๊บมันแกะยากก็ถ้ากินก็จริงๆก็ไม่ต้องมีกุ้งก็ได้มันก็ไม่มีอะไรมันก็มันๆเลี่ยนๆก็ชอบ
แต่กินไม่หยุดเลยนะ
<laughs> เพราะเราชอบกินของมันเราชอบกินของเลี่ยนอยู่แล้ว จริงๆเราเป็นคนกินเยอะด้วยนี่พี่จอยเหลือมานะครับ แปลกๆอ่ะมันมียูสุด้วยเนี่ยนี่ใช่ไหมเส้นจะมีความเล็กกว่าด้วยความที่ว่าเส้นตัวของชามล็อบสเตอร์เนี่ยซุปมันมีความเป็นแบบซึเคเมนนิดนึง
อืม
ซุปมันหนืดๆอะไรเงี้ยมันเลยต้องใช้เส้นใหญ่หน่อย
ซอสจะได้ติดขึ้นมาซุปจะได้
สัมผัสซอสได้เยอะซึ่งนี่ base เป็นชิโอะมันก็เลยแบบเป็นราเมงธรรมดาสดชื่นจากทะเลอ่ะพี่กวงดู
ไม่ไม่กิน
หอยตัวเท่านี้ ขอบคุณครับพี่กวงที่พามากิน
อืม